โอเคครับ สวัสดีครับ คราวนี้จะเป็น list deck ของฝั่งภาคดีบ้างเนาะคอยคราวนี้จะเป็นอ่ายอดราชันบาซิโอนั่นเองครับผมก็ อ่าตั้งแต่ได้ศูนย์สามมาจะเป็นยังไงก็มาชมโลได้ list กันครับผม โอเค ก็พูดถึงไล่ๆก่อนเนาะไล่ๆของเราก็ขออนุญาตอ่ะแบบนี้เหมือนเดิมเนาะอ่ะศูนย์หนึ่งสองสามโอเค น่าจะได้เห็นครบพอดี ก็คือตัวเริ่มจะเป็นตัวเริ่มเลยก็ได้ครับ แต่ขอเป็นอ่าก็คือผมอยากให้มันติดธีมเนาะก็จะกลายเป็นอ่าอัศวินธนูสวรรค์เบสเนาะก็เมื่อถูกไล่ทับโจทย์หนึ่งอันนี้พอดีเลยของตัวเริ่มภาคดีเนาะอ่าแล้วก็ต่อมาครับผมก็จะเป็นลายลายของบาซิออนเลยก็จะเป็นอ่าตัวแรกเกมหนึ่งครับอัศวินดาบสวรรค์ฟอร์ดครับ skill เมื่อถูกอัศวินแห่งหอกสวรรค์ลุกไททับเนาะก็โชว์การ์ดเกรดสามครับสองใบแล้วก็ถ้าโชว์ดูการ์ดเป็นสุดครับถ้าการ์ดนั้นเป็นอ่า unit ถึงสามารถ call ได้นั่นเอง แล้วก็มี skill ช่อง rear เนาะแต่ skill ช่อง rear ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ก็เลยข้ามไปครับผมเพราะไม่ได้อยู่ main deck นั่นเองอ่าแล้วก็ต่อมาครับอัศวินแห่งสวรรค์ลุกเมื่อถูกยอดราชันบาซิออนถูกไล่ทับครับ skill แสดงการ์ดเกรดสามสามใบนั่นเองครับผมก็จากนั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบอันนี้คือไม่มีความเสี่ยงครับคือได้คุณได้จั่วแน่ๆครับอ่ะแล้วก็ต่อมาครับอ่ะอ่า van หลักของเราเนาะเจ้าราชันบาซิออนครับผมก็มี skill ช่อง vanguard ทั้งสอง skill เลยอ่ะ skill แรก skill บนครับเป็นคอนนั่นเอง rear guard เกรดสามทั้งหมดของคุณอ่าไม่จำเป็นต้อง rear guard สิ unit ทั้งหมดเกรดสามคุณได้รับพลังตีบวกสองพันนั่นเองก็คือถ้าเริ่มก่อนจะเป็นตัวตีหมื่นห้าเนาะก็คือมีผลมากเลยครับในยอดต้นเกม แล้วก็มี skill ล่างนั่นเองครับผมอ่ะ auto หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn ครับเมื่อจบการต่อสู้ที่คุณได้เช็คพบเจอการ์ดเกรดสามเนาะทิ้งมือหนึ่งครับแล้วก็จากนั้นเลือก rear guard หนึ่งใบของคุณ stand อยู่นั้นแล้วก็อยู่นั้นได้รับพลังตีบวกหนึ่งหมื่นนั่นเองก็คือไม่ได้อ่าไม่ได้แบบอ่าขอเป็น unit เกรดสามเนาะไอที่ลุกได้ rear guard อ่ะขอแค่ได้เช็คพวกเกรดสามเองก็คือข้อดีของมันแต่พอดี deck นี้ก็เน้นเกรดสามอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องห่วงครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับอ่ารายได้ของเราเนาะมาซิออนครับผมอ่ะโอเคแล้วก็มาพูดถึง main deck ของหลักของเรา main deck ของหลักของเราก็จะเริ่มมาที่เกรดสามเพราะเกรดสามคือเยอะมากอยู่แล้ว deck นี้อ่ะก็มาเป็นตัวไล่แว่นหลังเนาะก็คือได้ไว้เพอนั่นเองครับผมเลยติดไว้สามใบโอเคแล้วก็ต่อมาครับผมอ่าจะเป็น ดาบแห่งสวรรค์นี่ก็เจจรัสเอาเดนครับผมอันนี้ก็มี skill เมื่อลงช่อง rear guard เนาะอ่ะ counter blast หนึ่งเอ้ย counter blast หนึ่ง counter blast สองครับ soul blast หนึ่งครับเลือกการ์ดจะบนมือคุณไม่เกินหนึ่งใบครับ call ครับแล้วก็ถ้าการ์ดที่ call มาเป็นการ์ดเกรดสามเป็นการ์ดเกรดสามเนาะก็คุณได้จั่วการ์ดสองใบนั่นเองง่ายๆครับแล้วก็มี skill ล่างครับอ่าเมื่อนี้โจมตีถ้าหากคุณมี unit การ์ดเกรดสามเป็นจำนวนสามใบหรือมากกว่าครับก็นี้พันตีบอกพันเองก็คือเป็น stack เนาะเป็น skill auto คือในรอบแรกก็คืออาจจะเต็มตีสิบห้าก่อนเนาะได้บัตรทีมาก็ตีไปสองหมื่นสองหมื่นเสร็จพอลุกมาก็จะเป็น อ่าสามหมื่นเป๊ะพอตีรอบสองก็จะเป็นสามหมื่นห้าเองครับผมก็คือตีแล้ว stack เรื่อยๆครับข้อดีของตัวนี้นั่นเองแล้วก็เป็นตัวที่ฟาร์มและจั่วดีเก่งต้นๆเลยครับก็เลยติดไว้สี่ใบแล้วครับผมโอเค แล้วก็ต่อมาครับจะเป็นตัวคืนคอนของเราเนาะอ่ะกลับมาใส่สีเหมือนเดิมครับเอาจริงสงครามทำลายล้างฟอร์ซัสครับอ่าด้วยคำว่า meta สายนี้มันมี meta แบบบึ้มบอดเยอะมากครับการมีฟอร์ซัสเลยการคืนคอร์สก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับก็เลยกลับมาใส่สีเหมือนเดิมอ่ะนั่นเอง skill ช่อง rear ครับ skill บน unit ไม่สามารถถูกเลือกจากความสามารถการ์ดของคู่แข่งได้เองครับผมก็เป็นตัวแบบมีติดต้านทานเนาะถ้าพูดถึงถ้าเมื่อป้าก่อนแบบติด resist แบบนี้ของปาตั้งเพป้าจีอ่าแล้วก็มี skill ล่างครับ auto rear ครับมีโจมตี hit ครับ hit อะไรก็ได้ครับ hit rear hit van ครับ counter charge หนึ่ง soul charge หนึ่งนั่นเองก็คืน cost อ่า deck นี้ด้วยความว่า cost ค่อนข้างจะหนักครับก็หอซับเป็นตัวจบตัวเลยครับอ่าไม่ว่าจะเจอ deck ไหนก็ค่อนข้างจะดีเลยครับอ่าแต่อนาคตอาจจะต้องเอาออกเพราะมีตัวที่ดีกว่านี้ในเรื่องแบบในการแห่ต้องพูดนี้อ่าแล้วก็ต่อมาครับอ่ามาเกตสามอีกสองใบครับเป็นธนุสวรรค์แห่งการคอชี้นำครับเลเลเฟนซอสครับอ่า skill ครับผมมี skill สอง skill เนาะ skill บนคอนครับถ้าหากคุณมีการทำการเพิ่มใน turn นี้อยู่นี้ได้สามารถ move แล้วก็ skill ล่างครับผมแถวหลังครับเมื่อ unit ถูกอ่าเมื่อ unit อื่นของคุณที่ถูก stand แล้วก็สามารถของคุณในแถวเดียวกับมัน stand อยู่นี้ด้วยกันเองครับผมก็คือเห็นเห็นเพื่อนในแถวมันลุกมันก็ลุกตามแบบในคอลัมน์เดียวกันเนาะอ่าตรงบุญนี้อ่าประมาณนี้สำหรับตัวนี้เนาะก็เป็นตัวไว้ช่วยแบบให้มันเป็นตัว boost แรงๆนอกจาก boost ฟรีแล้วก็ยังสามารถทำให้ boost ได้แรงขึ้นด้วยอ่านั่นเองครับผมก็เลยติดไว้สองใบอ่าแล้วก็ต่อมาครับขอ พูดถึงอะไรก่อนดีอ่าออเดอร์ก่อนเลยครับผมออเดอร์นี้ก็สำคัญอยู่ จงมารวมตัวกันรอซีพูดถูกเลือกเอ๋ยก็เป็นออเดอร์ไล่เนาะก็มี skill ค่า cost ก็คือ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งครับเพื่อเล่นออเดอร์การวันนี้ จากนั้นเราสามารถตามจำนวนการ์ดเกรดสามคุณนะครับก็มีสูงสุดสี่ใบมากกว่านั่นเองก็คือเป็น unit เนาะก็คือนับเป็นได้นั่นเองก็คือ call rear สักสามใบก็คือโคเอ่อ cost คือยังไงครบเลยอ่ะทั้งหมดนี้อ่าสองใบมากกว่าครับเลือก unit ของคุณหนึ่งใบอยู่นั้นบวกห้าพันสามใบมากกว่าจอยหนึ่งสี่ใบมากกว่าเลือกไปกับคุณหนึ่งใบบวกร้อยนั่นเองครับผมก็ออกมาเป็นตัวช่วยในระหว่างถ้าคุณเอาเดนไม่ขึ้นหรือว่าตอนที่คุณจะสวนเนาะเพราะว่าการได้สามได้ขึ้นมาก็ไม่ได้แย่ขนาดนะครับอ่ะสำหรับ deck บาเซียนเนาะก็เลยติดไว้สามใบแต่ข้อเสียก็คืออ่าจะเจอ deck พวก deck แบบยื้อแบบเฮกซ่าออฟนี้ก็คือไม่คุ้มแล้วครับก็ออเดอร์นี้อาจจะไม่ได้เล่นนั่นเองครับผมก็เลยติดไว้แค่สามใบครับไม่ไม่เต็ม max สุดเนาะอ่าอันนี้ให้เป็นทางเลือกนั่นเองครับผมพูดง่ายอ่าแล้วก็ต่อมาครับเป็น unit กลับมาเป็น unit เนาะอัศวินแห่งขวานครับลาฟุกครับมี skill บอกว่า cost ครับนำนำตัวเองเข้า soul ครับเลือก rear guard เกรดสามคุณหนึ่งใบอยู่นั้นบวกหนึ่งมือจะ turn เองก็เป็นตัวเติม soul ชั้นดีแล้วก็เป็นตัวแบบให้บัตรพลัง rear แรงๆเลยเนาะโคตรเก่งครับเลยติดไว้สามใบครับผม อ่าแล้วก็ต่อมาครับตัวบล็อกใหม่ของเราของบล็อกสุดสามเนาะสุดยอดแห่งแรงทุบถึงสวรรค์ครับลากูเลียครับผมอันนี้ก็มี skill cost ที่ค่า cost จัดอ่าแรงมากครับตรงนี้ค่า cost ก็คือ counter blast สองครับ restการ์ดกี่ใบก็ได้อ่ะตัวจำนวนการ์ดอ่าแล้วก็ในการต่อสู้นั้นอยู่ในนี้จะได้เช็คได้ครับแล้วก็ได้รับผลตีห้าพันก็คือถ้า ถ้าคุณไม่อยากเสีย cost อ่ะคุณต้องอ่าผมอธิบายให้ก็คือถ้าคุณ rest ห้าใบไอ้ห้าใบวะ rest สี่ใบครับก็จะทำให้คุณก็คือ rest rear guard มือสี่ใบเนาะก็คือคุณไม่ต้องทิ้งมือนั้นก็คือได้ได้เช็คสองครั้งแล้วก็ถ้าคุณได้เช็คสามใบหรือต่ำกว่านะครับมันจะอ่ากี่ใบนะรู้สึกว่าทิ้งมือสามปะอืมใช่ทิ้งมือสามใบอ่าแต่ถ้า แต่ถ้าคุณ rest ได้แค่ประมาณหนึ่งใบหรือน้อยกว่านั่นเองก็คือคุณ rest แค่หนึ่งใบ หรือว่าสองใบอ่าต้องต้องอ่าถ้าคุณ rest หนึ่งใบหรือมากกว่าใช่ปะอ่าถ้าคุณ rest หนึ่งใบหรือไม่ rest เลยคุณก็ต้องทิ้งมืออีกสองใบก็ อ่าแปลว่าคุณจะต้องเสียมือกี่ใบวะห้าห้าใบเนาะใช่ปะอืมทำไมเรากลับมาคราวนี้เรื่องจริง อืมใช่ถ้าคุณไม่เล่นเลยคุณต้องทิ้งมือห้าก็คือทิ้งแทบหมดมือครับก็ ค่อนข้างจะเสี่ยงก็แนะนำว่าให้เล่นกาจะปิดแล้วจริงๆแบบมือเราแบบไม่มีแล้วแล้วก็แบบ อ่าถ้าเล่นท่านี้ผมแนะนำว่ามือคุณแบบไม่มีอยู่แล้วก็คือเธอหน้าคุณก็ตายอยู่แล้วเพราะว่ามือแบบมีแต่เกียร์สามเนาะก็คือเอาปิดเลยยกเว้นว่าเออเป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นท่าฟาร์มได้ด้วยก็คือแบบคอนี้แล้วก็เลียดเลียกับสีใบก็ไม่ได้เย่ขนาดนั้นครับสำหรับตรงนี้แต่ถ้ามีออเดนแนะนำให้เลือกเป็นออเดนเสมอครับใบนี้คือยังไม่ได้เก่งโดดขนาดนั้นจะเก่งโดดที่เป็นบัสติโอฟาร์มนั่นเองครับผมก็คือเกสตีนร่างใหม่ของบัสติออนเนาะอันนี้คือเอาเป็นทางเลือกในการแบบได้เช็คแบบสมมติแวนตีแล้วได้เช็คยังไม่เจอก็คือเป็นตัวนี้จะเป็นตัวปิดนั่นเองครับผมอยู่ได้สองใบครับผมอ่ะแล้วก็ต่อมาครับยังใส่คงใส่ดักสเตนดากอนอยู่ครับแต่จะติดแค่สองใบครับเพราะด้วยความว่าอ่าเรามีการ์ดใหม่ๆด้วยของสุสามครับอันนี้เดี๋ยวจะพูดถึงครับ skill ค่าคอนให้มากครับก็คือ soul blast สองครับในการเกสารทุกใบได้ boost นั่นเองครับผมมีความสามารถ boost ก็ค่อนข้างจะดีครับก็คือตัวให้ rear guard จะมาหลังเนาะก็สามารถ call มาหลังได้เอ๊ะได้สิก็คือ rear สลับกันได้เลยครับเพราะทุกตัวได้ความสามารถ boost นั่นเองครับผมแล้วก็ต่อมาครับผมยังทรงใส่อยู่ตัวปิดของเรามังกรเทาอ่ามังกรเทยสวรรค์ไพฟูดากอนครับผมมี skill เมื่อตีครับอ่าอยู่ถ้าคุณมี unit อ่าไม่ใช่ unit ถ้าคุณมี rear guard ทั้งหมดสามใบมากกว่าครับอ่าใบอื่นใช่ปะอืม อ๋อไม่จำเป็นใบอื่นเนาะก็คือสี่ใบมากกว่าคือขั้นต่ำก็คือต้องมีสี่ใบเนาะ rear guard อ่ะคุณสามารถจ่ายค่า cost ในการ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งครับจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ถ้าเป็นการเอ่อถ้าเรามีการเพอใน turn นี้คุณสามารถเลือกเปลี่ยนให้มันเป็นอ่านี้บวกห้าพันบน critical หนึ่งได้นะครับก็คือเป็นตัวตีขู่ฮิตแบบฮิตแน่ๆก็คือแบบอ่าแนะนำว่าเป็นตัวปิดก็ไม่ได้แย่เนาะติดไว้หนึ่งใบครับก็ทำให้แวร์อ่าทำให้ rear เรามีข้างหนึ่งที่เป็นตีสองคีก็คือพอลุกมาก็ตียังตีสองคีเหมือนเดิมนะเพราะว่าเมื่อจบการต่อสู้แล้วคุณสามารถตีกดเทคอีกรอบหนึ่งให้มันตีสามคีได้เองครับผมก็เป็นตัวปิดที่ดีครับก็เลยติดไว้หนึ่งใบครับผมอ่ะแล้วก็ต่อมาครับเป็นบล็อกของสุสานเนาะเป็นบล็อกของใหม่นั่นเองเป็น H ลบ Angel ผมอ่ะอันนี้ก็มี skill ลงสนามช่องการเรียนนะดูสมบัติหนึ่งดูการ์ดหนึ่งใบสุดครับคุณสามารถ call การ์ดอ่าถ้าเป็นการ์ด unit นะคุณสามารถ call การ์ดไปนั้นลงช่วงในการ์ดในแถวเดียวกับ unit นี้ได้ก็อ่า ทำให้เราแบบมีเลนให้แบบอ่าเกียร์สามมากขึ้นเนาะแค่ soul blast หนึ่งเองก็ไม่ได้เย่ครับก็เลยติดไว้หนึ่งใบครับผมเอามาช่วยเพื่อตัวผู้บอร์ดในยามจำเป็นนั่นเองครับผมอ่ะแล้วก็ต่อมาครับอ่าเกียรติยศที่ต้องปกป้องไว้ครับเป็นออเดอร์ใหม่ของสุสานนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ค่าคอร์สในการไล่เซตอ่า set order นี้ก็คือทิ้งมือหนึ่งใบครับแล้วก็เพื่อเล่นการนี้อ่าแล้วก็จากนั้นอยู่ order zone ในการเกียร์สามคุณได้ความสามารถ boost เองก็เลยติดไว้ใบเดียวเพราะว่ามันเป็นออเดอร์เนาะออเดอร์ใส่เยอะไปก็ไม่ดีครับก็ใบนี้เคยทำใบนี้ทำพิษผมหลายครั้งแล้วก็คือแบบเปิด top แล้วเจอใบนี้ก็ต้องทิ้งไป <laughs> อันนี้ก็พยายามรวมของเพื่อนๆด้วยเนาะอ่ะอันนี้ติดไว้หนึ่งใบแล้วก็ต่อมาผมมาฝั่งเกมหนึ่งและเกมสองไม่มีเนาะเรื่องนี้เป็นเกมหนึ่งก็ พี จี แล้วอ่ะ พี จี แบบไม่ทิ้งมืออ่ะง่ายๆครับอันนี้ไม่ไม่อธิบายถึงเนาะเพราะว่าพูดทุกคลิปแล้วอ่ะโอเควันนี้สี่ใบอ่ะแล้วก็ต่อมาครับฝั่ง trigger ฮะ trigger ของเราก็จะเป็นอ่าคีหก อือแล้วก็ใส่ front สามครับแล้วก็ดอสองไอกลับมาใส่ดอเพราะว่ายังไงรู้สึกว่าบางครั้งในการได้รับ dam เป็นดอหรือว่าการได้ได้เช็คเป็นดอบ้างก็ไม่ได้แย่ครับเพราะว่าเราอย่างน้อยมีการการเดียนห้าพันเพราะว่า deck นี้เกรดสามมันการไม่ได้เนาะเพราะว่ามันไม่มีชิวอ่ะก็เลยกลับมาใส่ดอไว้แล้วก็ไว้เผื่อรออนาคตในการเล่นเป็นอ่า ของซูซีเนาะก็คือจะเล่นเป็นดอหมื่นแทนนั่นเองครับผมก็เลยเล่นให้มันพร้อมกับให้คุ้นชินกับลายลาย trigger นี้เพราะว่า trigger นี้คือจะเป็นลายลายมาตรฐานของสีเหลืองเลยเนาะอ่ะตรงพวกนี้เลยอ่ะแล้วก็ต่อมาครับจะเป็น over trigger หนึ่งใบ over ก็ต้องเป็น over สีเหลืองเนาะเพราะว่า deck ของบาซิออนจะเป็น deck เกรดสามพออ่าได้เช็คได้แบบนี้นะทำให้เกรดสามเราได้เช็คได้ ซึ่งเกรดสามได้เช็คจะเป็น twin drive นั่นเองครับผมก็เป็นใบที่แบบได้เช็คได้เมื่อไหร่คืออ่าเกรดสามเราจะเก่งขึ้นทุกตัวเลยครับผมอ่ะวันนี้อ่าแล้วก็ต่อมาครับก็ heal ก็ heal ก็จะใส่เป็น heal สี่เนาะก็อ่าง่ายเลยครับ heal อะไรก็ได้อันนี้ก็ heal ให้มันตรงลายๆหรอกไม่มีอะไรมากครับ โอเค เดี๋ยวมาฝั่งสาธิตการเล่นครับผม โอเคครับผมคราวนี้มาฝั่งสาธิตการเล่นครับ ก็ขอเซตการ์ดมือปานี้ขอมีออเดอร์ใหม่เนาะ จะได้เล่นโชว์ด้วยเนาะ ที่จริงอ่ะใบเดียวมันก็พอเนาะ แต่เอออยากให้มันได้เล่นก็อ่าผมก็เลยขอเซตมือไว้หนึ่งใบอ่าแล้วก็ขออนุญาตสับได้ครับ เขาว่าส่วนใหญ่ใส่ใบเดียวก็ค่อนข้างจะพอดักขึ้นดักสเตนหรือว่าขึ้นออเดอร์แล้วก็เล่นอันไหนก็ได้ครับอ่ะก็ อ่ะเสร็จแล้วเป็นการผมขอเริ่มก่อนเนาะบาซิออนก็ยังไง deck ดีเริ่มก่อนได้เปรียบครับได้เพอร์ก่อนเขาได้จั่วครับอ่ะจั่วเป็นคีย์เนาะอ่าถ้ามือแบบนี้เรา ถ้าเราเริ่มก่อนเราแนะนำว่าทิ้งเป็นเกรดสามสักใบก็ได้ครับเพราะว่าคีย์เผื่อแบบเจอเขาเห็นเนาะก็ได้มีการอ่ะก็อะไรครับเป็นฟอร์ครับผมอ่ะนี่ผ่านเลยครับไม่มีอะไรอ่ะก็โดน damage ครับเป็นกินหนึ่งครับพยายามปล่อย damage ให้ไปถึงสองเนาะก็คือไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบกัดขนาดนั้นอ่ะพอจะเกินเต็มสองก็ค่อยกัดอ่ะ trigger ครับอ่ะเข้า turn ครับจั่วหนึ่งใบอ่ะจั่วเป็นเกรดสามลากูเรลเนาะอืมลากูเรลตอนนี้ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นก็ทิ้งไปก่อนครับลากูเรลจะได้ไหมลูก ไล่เป็นเกรดสองครับเป็นลูกครับอ่าคิดอยู่ว่าจะทิ้งลากูเรลหรือว่าทิ้งคีดีถ้าสมมุติจากรีวิวเนาะก็ต้องต้องทิ้งคีอ่ะแต่ถ้าตามหลักนั้นก็ทิ้งเกรดสามไปเถอะอันนี้เผื่อแบบได้ได้เล่นเนาะไอ้นี่บอกก่อนอ่ะ skill ก็ค่า cost ก็คือโชว์การ์ดสามใบเนาะมันสองใบก่อนถูกได้ทับครับโชว์โฟซัสกับใบนี้ก่อนเนาะเพราะว่าอยากให้คู่แข่งไม่เห็นตัวใช้ dam ก่อนเนาะทำให้คู่แข่งแบบเกิดชะล่าใจได้ครับอ่ะอ่ะเปิด top ครับเป็นคีก็ไม่เป็นไรครับก็คีหลังไว้เลยอ่ะสิบห้าครับใส่ van ครับอ่ะแล้วก็ได้ครับได้เป็นคีเนาะแล้วก็ผ่านครับอ่ะเป็น over ครับผมฮะ <laughs> เดี๋ยวถ้าเป็น over ตีไม่เข้าดีดี ขอขออนุญาตไว้ใต้กล่องก็คือถ้าไม่ได้ over ขึ้นมาคือชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า over ถ้าเล่น ก็คิดอยู่ว่าถ้าจะเล่นก็ของนี้อ่าสมมติแบบ over ออกอ่าถ้าเล่นสาลิตไม่ได้อีกโอ้โหถ้า over นี่คือแบบ ตกได้ไหมตอนนี้เนี่ยอ่ะจวนหนึ่งครับก็คู่แข่งตีไม่เข้าแล้วก็ผ่านครับก็เข้าเต็มจัวอะไรครับเนี่ยมีโฟซัสสองใบโอเคไม่แย่ครับอ่าแล้วเราเลือกทิ้งอะไรดีอ่าโฟซัสถูกฮิตเทคแต่ไม่มี dam ใช้แล้วอ่ะทิ้งโฟซัสไปก่อนครับได้ครับอ่ะไรครับอ่ะ skill โชว์สามสามใบครับผมเล่นไม่ได้ไม่เป็นไรครับก็โชว์ไปเถอะครับอ่ะโชว์ไอ้สามใบที่จะ call ได้จนหนึ่งครับผมอ่ะจบเป็นออเดอร์นะโอเคได้อยู่ครับจบจบเป็นออเดอร์โอเคโอเคอยู่แต่ปัญหาคือ เราอยาก set order นี้ก่อนเปล่าหรือว่าอะไรแต่น่าจะเล่นออเดอร์ดีกว่าครับเพราะว่าตอนตอนนี้คือเรียมไม่น่าจะ boost ได้คุ้มขนาดนั้นอ่ะตรงนี้อ่ะแล้วก็ขอให้เต็มบอร์ดเลยเนาะขอเป็นใบนี้ขอฟอร์ซัส อ่าเด็กกัดต้องมีเกรดสามใบเนาะ อ่าคุ้มเปล่าวะเล่นออเดอร์ไหนดีออเดอร์นี้คือว่าเล่น turn หน้าอย่างเดียวเลยอืม เล่นผมจะยอมเล่นออเดอร์นี้ก่อนเนาะเพราะว่า เชื่อเถอะไม่ต่างกันเท่าไหร่ไอ้นี่แต่คูฮิตได้อืม soul charge หนึ่งแต่ออเดนเราจะไม่ได้กดเทคออเดนต้องต้องมีความเสี่ยงเนาะต้องพูดนี้แต่ผมไม่อยากปูบอร์ดเนาะเพราะมือเรามีปานนี้เพราะส่วนใหญ่จะเป็นเพิ่มหมดเลยอ่ะยอมทิ้งมือหนึ่งใบครับยอมทิ้งเป็นออเดอร์เนาะ อ่ะก็ได้เกรดสามได้ boost เนาะก็ว่าเล่นออเดอร์ได้ turn ละครั้งเองครับแล้วก็เป็นออเดอร์เกรดสามก็เลยเล่นช้าไปอ่ะสิบห้าครับใส่ van ครับถ้าฮิตก็ได้เขาจะชาร์จ soul charge เนาะแต่ได้ตอนนี้ได้แค่ soul charge ก็ไม่มีปัญหาเท่าไหร่ครับอันนี้อ่ะก็เอา van turn van ครับสองหมื่นครับใส่ van อ่ะก็ตีได้ครับผมเช็คครับดอพาข้างครับจอหนึ่งอ่ะจอเป็น front เนาะแล้วก็เช็คครับเป็นเกรดสามโอเคไม่แย่ครับ skill ครับได้เช็คได้เกรดสามเนาะก็เลือกทิ้งเป็นเกรดสามไปนี้เลยอ่าเพราะว่าเรามีอดินอยู่แล้วเราแบบไม่ต้องการปูบอลน้องคนนั้นหรือเปล่านะ <laughs> คิดอยู่หรือเปล่านะแต่ไม่เป็นไรค่อยหาเกรดสามใหม่ครับอ่าหรือว่าจะกัดหรือจะทิ้งดอดีอ่าคิดอยู่นะครับอืมมือเราไม่มีตัวไรคอเลยเกรดสามไอประเด็นโอ้เบอร์อ่าทิ้งทิ้งทิ้งดอก็ได้ครับอ่ะลุกครับแล้วก็ได้เทคเนาะอ่ะได้บวกหมื่นอ่ะแล้วก็ตีบอลก่อนเนาะสองห้าพอๆกันเลยสองห้าครับผมอันนี้ hit text อ่าไม่มีอะไรก็อาจจะได้ soul charge หนึ่งรอบอ่ะ soul charge เป็น พี จี เนาะอ่ะแล้วก็ผ่านไปครับอาจจะโดนสักสอง damage อ่ะ heal heal ไม่ได้อ่ะพาวเองก็โอเดนครับผมแล้วก็อาจจะการดไปสักใบเป็น front ครับสองหมื่นแล้วก็เข้า turn ครับโจการ์ดหนึ่งใบโจการ์ดครับเป็นเกรดสามน้องยอนเนาะโอเคจริงๆน่าจะทิ้งใบนี้แล้วเพราะมีน้องยอนไม่เป็นไรครับอ่ะก็เพอร์ซันอะไรครับผมโจการ์ดหนึ่งใบอ่ะโจการ์ดเป็นลาฟุกเนาะโอเคได้อยู่แล้วก็คออีกข้างเนาะไอ้นี้ ไอ้นี้จะรีบปิดเปล่าก็ไม่ไม่รีบเล่นเนาะก็คออเดนก่อนเนาะอ่ะ skill ครับออเดนบัสสองครับบัสอะไรก็ได้อ่ะโซนหนึ่งครับ คอมือหนึ่งใบเนาะเราก็จะเลือกเป็นลาฟุกอ่ะลาฟุกครับผมอ่ะโจการ์ดสองใบเขาเป็นการ์ดเกรดสามก็โอเคจะเป็นคีย์มาเลยสองคีย์โอ้ใบก่อนอ่ะอย่ามาหน้าครับไอ้นี้รอปิดเนาะเข้า soul ครับจิ้มออเดนอ่าดีไปเปล่าเราจิ้มออเดนหรือขู่ฮิตดีเอาขู่ฮิตก็ได้เป็นฟอร์ซัสครับปกหมื่นครับผมแล้วก็แล้วคอเป็นน้องยอนอ่ะเอาวันนี้ดีกว่า โอเคแล้วก็ประมาณนี้ไม่มีออเดอร์อะไรเล่นก็อ่าตามใจตรงนี้เอ่อตอนนี้ฟอร์ซัสจะตีจุดที่สองห้าเพอร์สามห้าสามห้าไอ้นี้ก็ boost ได้อยู่แล้วเนาะกินสามทุกตัวตอนนี้ สามห้าห้าหมื่นเป๊ะเนาะอ่ะห้าหมื่นเป๊ะครับไซแวนอ่ะอันนี้สมมติคู่แข่งปล่อยเนาะอ่ะคีย์เดียวเองเขาได้ชาร์จครับมันตีแรงตีแรงกว่า van อีกอ่ะก็เป็นลากุเรียไปหนึ่ง อันนี้ก็จะ van ตีเท่ากับอืมสามหมื่นเป๊ะครับไซแวนอันนี้ van แรงเอาบอกว่าเนาะก็เลยคู่แข่งจะไปกัดข้ามมากกว่าเพราะนี้มันมันมันแรงมากครับมันมันลุกอีก อ่ะก็ twin ได้ครับผม first check อ่ะ heal สมมติ heal ได้เนาะเดมสามแล้วพาก็ให้ข้างโอเดนครับผมเผื่อแบบลุกไม่ได้แล้วข้างรถอ่ะเช็คครับเป็นเกียร์สามมาเที่ยวนี้แล้วโอเคไม่แย่ครับ skill ครับทิ้งมือหนึ่งเราก็เลือกทิ้งเป็น อ่าเกรดสามเลยก็ได้ฮิวเอ่อเกรดสามเราไม่น่าใช้แล้วก็คือพยายามให้มือมีแต่ trig เนาะจะได้การ์ดง่ายๆหน่อยครับจะเว้นว่าเจอ deck ปื้มบอร์ดเออก็ต้องเก็บเกรดสามลูกโฟซัสครับเห็นโฟซัสลุกตามไอ้นี้ก็ลุกตามครับผมอ่ะไอ้นี้ก็ฮิตไม่ฮิตก็ไม่มีปัญหาแล้วเพราะว่าเราเดม หายขึ้นคอร์ดมาแล้วเนาะก็ตีข้างเบานิดนึงตรงบนนี้นิดนึงตีออกที่สองหมื่นเพอสามหมื่นสามหมื่นได้หนึ่งที่สี่หมื่นห้าหมื่นห้าครับอ่าแล้วก็ข้างนี้ก็จะแรงกว่าหนึ่งหมื่นเนาะมันจะเป็นเท่าไหร่นะแรงกว่าเดิมอ่ะต้องพูดนี้สามห้าสามห้าห้าหมื่นหกหมื่นครับผมใส่แบนอ่ะอันนี้ก็สมมติกูแข่งกันมาเลยไม่มีอะไรฮิตสักตัวอ่ะหลังจากนี้ก็ อ่ะผ่านเตือนครับก็อาจจะโดนสักสอง damage อ่ะเป็นโฟซัสเป็นลาฟุกครับผมอ่ะเดี๋ยวจะมาเล่นท่าลากูเรียเนาะเพราะบ้านเราเหลือแล้วอ่ะเข้า turn ครับอ่ะเดี๋ยวนะขออนุญาตการก่อนอ่ะเป็นคีเป็นคีแล้วก็อาจจะ พี จี สักใบอ่ะ พี จี เอ้ยหรือว่าการการไปเลยอ่ะโอเคเข้า turn ครับจบการ์ดหนึ่งใบอ่ะมือนี่เราแบบน้อยเนาะมือแบบน้อยแล้วเราเราคุ้มเล่นกับลากูเรียอ่ะพุทธอะไรครับจนหนึ่งใบอ่ะจะเป็นตัวปิดโอ้ไม่แย่ครับตัวปิด <laughs> อ่าตัวปิดอ่าด้วยด้วยความว่าเรารู้ลากูเรียมันจะปิดอยู่แล้วเนาะก็ อ่าอาจจะต้องมาแบบนี้จะมาหน้าครับเพราะว่าหน้าที่สองตัวนี้คือทำหน้าที่เดียวกันคือการแบก trigger ครับการกูที่คู่แข่งนะแต่นี่ไม่ต้องแบก trigger คือแบบการตีแล้วแล้วการปิดแล้วเนาะก็ call บัสซิออนไว้หลังเลยครับเพื่อแบบได้ขู่เนาะอ่าแล้วก็ call ตัวปิดเราเนาะชุบอ่ะเพราะใบนี้ก็มีค่าคอร์ในการทิ้งมือนั่นเองอ่ะก็ประมาณนี้คืออย่างน้อยการตีว่ามันต้องลุกสักเลนอ่ะแน่ๆประมาณนี้ครับผมอ่ะก็ ใบนี้ตีสามารถบัสสองเพื่อจิ้มใบนี้ก็ได้อืมจะเล่นท่าใหญ่ดีเปล่าคิดอยู่ครับอืม อันนี้กดเทคคือกดเทคได้รอบหนึ่งสองรอบถ้ากดถ้าเล่นตัวนี้แต่ตัวนี้ก็เหมือนกันอ่ะก็จะเล่นขู่สองคีย์ก่อนเนาะ ขู่ขู่สองคีย์อ่ะมานี่ก่อน อ่าอันนี้ก็เออทีหลังก็ได้เนาะเออทีหลังก็ได้ลืมไปเพราะว่าเลนใบเดียวก็ทิ้งมือหมดมือเลยอ่ะอันนี้ก็แล้วกันนะอ่ะพอจะเล่นแบบนี้อันนี้กาปิดแล้วเนาะ อ่าให้ไปให้ไพฟูนตีที่จริงอ่ะโดนสักหนึ่ง damage ก็ได้ครับเพราะกาปิดแล้วแต่ไม่เป็นไรครับอันนี้ก็เล่นเท่านี้ก่อนก็ได้ก็คือไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับก็ข้างนี้ก็จะเป็นตีออกที่สิบห้าเพอร์เนาะสองห้าสี่หมื่นครับผมอ่ะใส่แว่น skill ครับบ้านหนึ่งครับโซนหนึ่งบวกอีกห้าพันครับจะเป็นอ่าให้กดติกเนาะให้เป็นสี่หมื่นห้าสองอ่าบวกสี่หมื่นห้าสองคีย์นั่นเองอ่าแล้วก็เซครับผมเองคู่แข่งก็การอยู่แล้วอ่าแล้วก็อันนี้ก็ boost ตีเหมือนกันครับ skill ครับ อ่าหนึ่งใบต่ำกว่าใช่ปะไอ้สุดท้าย อืมหนึ่งใบนอกกว่าเพิ่มความสามารถนี้ก็ไม่ต้องเล่นเลยครับบัตสองครับบวกห้าพันครับแล้วก็เมื่อจับการต่อสู้นั้นก็ต้องทิ้งมันมือเลยเนาะแต่เราสามารถเลือกกดเทคบัตติออนหรือบัตไอ้กดเทคนี้ก่อนก็ได้เพราะจับการต่อสู้เหมือนกันอ่ะเพราะนั้นอ่ะก็ เช็ค twin ได้ครับผม first check อ่ะคีก็ แต่ว่าคู่แข่งจะการ์ดไอ้ตัวนี้ไหมอ่าถ้าคู่แข่งการ์ดอ่ะก็อาจจะออนี่แล้วแล้วแต่เพื่อนๆนะครับอันนี้อันนี้แล้วแต่ว่าคู่แข่งจะการ์ดไหมถ้าออแล้วก็ออนี่อยู่แล้วเพราะว่ายังไงก็ตามอ่าเราลุกตัวไหนก็ได้แต่เราจะลุกฝั่งนี้มากกว่าใช่ใช่ที่จริงอ่ะผมก็อยากให้ตีตรงนี้ก่อนเนาะแต่ผมมันไม่รู้ว่ามีคีย์อยู่แล้วแล้วถ้าคู่แข่งเป็นสีแดงก็ก็การนี้ไปเถอะอ่ะอันนี้ก็ เอ่อเอ้ยอย่างหนึ่งมันต้องบังคับลุกเลยเนาะถ้าถ้ากดเทค สมมุติว่าถ้าไม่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  fix หน่อยเนาะก็ออกข้างนี้ไปเลยครับเพราะว่ายังไงข้างนี้สองคีย์แล้วแล้วตีอีกรอบหนึ่งก็บวกคีย์หนึ่งอ่ะแล้วก็ได้ครับเป็นฮิวอ่ะฮิวสมมุติฮิวได้เนาะสมมุติฮิวได้ฮิวกินหนึ่งเอาสักข้างครับเอาข้างไหนก็ได้ ถ้า เอ๊ะต้องพูดแบบนี้ว่าเราเผื่อกรณีแบบไหนกรณีแบบคู่แข่งสองได้คือจบหรือว่าแบบค่ากามิดอยู่แล้วก็ออแนะนำว่าออข้างนี้ไปเลยครับเพราะว่าสมมุติเห็นไหมถ้าเราเป็น deck บาซิออนอะ deck บาซิออนก็คือมันจะอดได้แล้วเพราะว่าเราได้แต่โมทิ้งเนาะอ่าแต่ก็อย่าลืมว่าเรากูเรียวก็มีค่าคนบอกว่า เมื่อจบการต่อสู้มันอ่าอันนี้เราได้เช็คมาเนาะที่จริงถ้าได้เช็คสามคือลุกก่อนแล้วก็กดก่อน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 ทิ้งมือสองใบที่เหลือเนาะก็แต่ไม่ได้ครับไม่เป็นไรก็อาจจะออข้างนี้ไปเลยก็ได้ครับอ่ะอันนี้ถ้าเพื่อนๆแบบเข้าเข้าการมีอยู่เนาะออข้างนี้ไปเลยอ่ะแล้วก็แวนบูตตีครับเป็นตีที่ อ่าสี่หมื่นเนาะอ่ะพอเพลินแล้วอ่ะใส่แวนครับผมก็ต้องหวังให้ได้เกรดสามเท่านั้นครับเพราะว่าจะได้ลุกข้างนี้เนาะอ่ะทีนี้ได้ครับผมเพื่อเช็คอ่ะโอเดนครับผมแล้วก็เช็คครับโอเดนอีกแล้วโอ้โหติดกันเลยที่จริงถ้าไม่มีบวกได้หรือไม่มีสองได้จากนี้เลยคือแบบอดเลยครับไอ้นี้แต่ก็มีปัญหาไม่ไม่ไม่มีปัญหาเท่าไหร่อ่ะ skill ครับได้เช็คได้เกรดสามทิ้งมือหนึ่งครับก็ลุกฝั่งนี้เนาะเพราะว่าฝั่งนี้มีมีมีน้องยอนน้องยอนเราลุกตามได้นั่นเองครับผมก็บวกมือได้ไหมครับผมสมมติได้สองทิ้งเนาะแบบเราโอโอโยนข้างนี้หมดเลยเนาะตอนแรกมันจะตีอยู่ที่อ่าสามหมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นห้าสี่หมื่นห้าสี่หมื่นห้าบวกสองทิกหกหมื่นห้าแล้วก็ได้ อ่าหกหมื่นห้าบวกหมื่นอีกก็เป็นเจ็ดหมื่นห้าครับก็เป็นก่อนอีกหนึ่งรอบครับก็จะเป็นตีแปดหมื่นสามขีดเองครับผมก็ อ่าถ้าคุณมีบ้านเหลือที่จริงอ่ะใบนี้น่ากดคุ้มอีกรอบได้เนาะแต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นสุดท้ายมือแล้วก็เหลือใบเดียวนั่นแหละ <laughs> โอเคครับก็เป็นท่าปิดอีกแบบนึงครับในการเล่นของตัวนี้เนาะก็ ข้อดีของการเล่นออเดอร์ใบนี้คือไม่ต้องเสียคอร์สในการหลังจากนั้นแล้วแต่ข้อแต่ต้องเสียมือนั่นเองครับผมก็ สำหรับลักกี้เรียวก็เป็นตัวท่าปิดในการแบบเผื่อโอกาสได้เช็คไม่เจอเหมือนตอนนี้ครับเกือบได้เช็คไม่เจอเกรดสามแล้วก็มาเป็นตัวช่วยปิดได้แล้วก็มือเราแบบน้อยอยู่แล้วก็จะใช้ทิ้งทิ้งไปเถอะแล้วก็อ่ะทิ้งไปเสร็จก็นั่นแหละแล้วก็แห่ปิดเต็มที่เลยก็วันนี้ครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับสำหรับ deck นี้ก็เป็น deck แบบเน้นแบบวิ่งควายเหมือนเดิมครับผมอันนี้ก็พยายามอย่า อ่าพยายามอย่าเก็บเกรดสามมาเยอะต้องพูดนี้ทิ้งเกรดสามไปบ้างก็แล้วก็เก็บ trigger ไว้เพราะว่า trigger มันการ์ดได้ที่เหลือการไม่ได้เลยของเกรดสามตอนนี้เพราะว่าผมเน้นบุกเนาะแต่ว่าผมใส่แค่ใบเดียวไอ้ถ้าปิดมันก็ขึ้นมันเป็น deck จั่วเว้ย deck สีเหลืองมันมันจั่วบ่อยครับมันก็ยังไงก็ขึ้นครับก็เป็นทางเลือกแล้วว่าเพื่อนๆจะเป็นใส่ตัวช่วยการ์ดก็ได้ครับแต่ผมว่าที่มันมือปิดปิดไปเถอะไม่ไม่รีบเพจถ้าไม่มีบอทก็ไอตัวช่วยการ์ดก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะก็วันนี้สำหรับที่ท่านจะเป็น deck อะไรต่อไปครับจะเป็นคลิปหน้าจะคลิปอะไรต่อไปโอเคเจอกัน